โอเคlah, Assalamualaikum bagi peminat semua dah. Awak hai awak hai ngai ke dah. Lepas tu dalam songnya คนชอบตกปลา ฟิชชิง dah. Hari ni kita main ngai okey, dek laki, tempat dek laki dah. Kita akan upai ni dah. Ha, upai กบยาง Ha, upai getah. Namanya Hunter V C dah. Okey dah. Lepas tu kita balik sesi eh. สวัสดีครับนะทุกคนนะครับนักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอกับผมเอ้ยเจอเจอกับผมนะครับในช่องคนชอบตกปลา ฟิชชิง นะครับวันนี้ออกหมายเหมือนเดิมนะครับดูหมายทางด้านหลังผมนะครับนี่เป็นหมายข้างทางนะครับ วันนี้ผมใช้เหยื่อตัวนี้ครับเป็นกบยาง Hunter V C นะครับสีเลมอนนะครับโอเคนะครับฝากด้วยครับ เรามาติดตามดูว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหน โอเคครับ อ่า angin derah lah, angin derah. เฮ้ยกัดไม่โดน มีตัวมีตัวครับ กัดอยู่นะครับแต่ไม่โดน ลองไหมลองไหมครับ กัดครับ นี่เอาหลุด โอ้เท่าเหยื่อเลย ปลาเท่าเหยื่อ หลุดหลุด ลองใหม่ลองใหม่ เผื่อจะกัดอีก ตัวนี้น่าจะไม่กัดแล้วโดนปากโดนปากแล้ว ตัวอื่นกัดต่อ นี่โอ้หลุด โอ้ อะไรวะ ใสสวยอยู่ กัด โอ้ กัด นี่ ทีนี้แหละอยู่ อยู่อยู่ เฮ้ยกินนิดเดียวแล้วเฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่โอเคครับได้แล้วเป็นหนึ่งแต้มนะครับนี่ ไซส์สองขีดได้นะครับนี่ไซส์ สองขีดกับเหยื่อตัวนี้ครับ นี่ ฮันเตอร์ วี ซี นะครับ นี่ ตีไปมีตัวดูแน่นอนนะครับโอเคนะครับไปด้วย ของมันต้องมีของดีจริงๆครับ เหยื่อตรงไม้นะครับเพิ่งซื้อมา โอเคนะครับไปด้วยครับ นี่ลองตรงนี้ดู โอ้ โอ้กระเด็นเลยครับนี่ นี่ โอ้โหนี่ครับ อือ ไซส์ไซส์เล็กนะครับผมจะปล่อย ใส่อันนี้นะครับผมจะปล่อย ค่อยไปตัวใหม่ ใส่มีตัว โอเคนะครับปล่อยตรงนี้แหละ เอาไป ตาม ตามอยู่ โอ้ โอ้โหโอ้ย ใสสวย ใสสวยอยู่นี่ครับได้ แต้มที่สองนะครับนี่แต้มที่สามแล้วเมื่อกี้ได้ไปแล้วแต้มหนึ่งอ่าหนึ่งแต้มนะครับเมื่อกี้ ตัวเล็กปล่อยอันนี้ไม่ปล่อยนะครับอันนี้ประมาณสอง สามขีดได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ครับ ฮันเตอร์ วี สี่ นะครับสีเลมอน เอโอเคครับไปด้วยครับ